ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ ซี ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel ก็มาอยู่ที่ต้นมะก่ำตาแดงกับป้าต่อยคนมีเซนต์แล้วก็น้องน้ำนะครับ วันนี้นะครับ
ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ลม ลม แต่ว่ามื้อนี้ลมแรงแรงท่านผู้ชม ลมแรงมากค่ะ
ผมจะมาเล่าความฝันครับเมื่อคืนผมฝันนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วผมก็ฝัน แต่ผมบ่กล้าลงคลิปผมยานอ่ามันมันบ่ออกระยาน เอฟ ซี ผิดหวังนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ผมฝันเห็นแม่ผมซึ่งซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นมาเขียนใส่ใบฉลากให้นะครับ ฝันเห็นแม่ก็เลยนั่งคุยกันอยู่บ้านหลังเก่าพุ่นล่ะครับบ้านหลังเก่าผม บ้านหลังเก่าก็คือบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าหมู่หกนะครับหนึ่งศูนย์เก้าหมู่หกแล้วก็ในความฝันนั่นแม่เพิ่นไปซื้อฉลากมาให้ผมฉลากรางวัล
ฝัน
number สองเก้านะครับ number สองเก้า
ค่ะ มาวินเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าแม่เพิ่นน่ะมาเอาสลากมาให้ เขียนนำเบอร์สองเก้า แต่ว่าป้าต้อยก็เลยว่าลงคลิปบ่ ถ่ายคลิปบ่ เพิ่นว่าบ่ถ่ายดอก ย้านเลขบ่ออกเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าป้าต้อยก็บอกเพิ่นว่าคันได้เลขสองเก้านั่น แม่เสียชีวิตไปแล้วก็คือเอาศูนย์ใส่
อืม
ศูนย์สองเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นบอกว่าลงคลิปลงคลิปว่า โอ๊ยบ่ลงบ่ลงดอกย้านมันบ่ออกเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวงวดนี้เอายังมาคุยกันเนาะครับผมจะมาบอกความฝันให้ฟังเอานะครับเดี๋ยวเราไปทำอ่าทำพิธีนะครับแล้วก็เตรียมธูปเทียนเข้าของสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระลุงป้อมณสถานที่ต้นมะกำตาแดงก็นะครับไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับครับสวัสดีอี
ค่ะ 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 เตรียมของ
สวัสดีค่ะสวัสดี
กรอบนะครับ ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดี
เอฟซี ทั้งสามช่องเลยนะคะ
ครับทั้งสามช่องเลยนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้อาจสิมีเสียงลมเนาะค่ะก็ขออภัยนำอีหลีเพราะว่าลมอีหลีเนาะค่ะลมลมจริงๆ
แม่นลมแรง ลมอีหลีแหล้ว ลมแรงแรง ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมน้องน้ำก็ก็ก็ถ่ายไปแล้วนะครับแต่วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายพอดีผมฝันนะครับฝันงวดที่แล้วฝันเห็นแม่ไปซื้อฉลากสองเก้าที่ผมเปิดกล้องแล้วก็คุยตอนแรกให้ฟังแต่กล้องน้องน้ำยังไม่ได้เปิดก็ก็มาคุยให้ให้ฟังนะครับให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าที่มาวันนี้เพราะเหตุผลกลใดนะครับพองวดที่แล้วผมฝันได้สองเก้าแล้วบ้านเลขที่เก้าผมนั่นอ่าหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เลขมันออกเนี่ย
เห็นออกหาหนึ่งกับ สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้าบ้านเลขที่ผมหนึ่งศูนย์เก้านะครับ แล้วก็แม่ซื้อฉลากให้ผม สองเก้าแล้วก็ป้าต้อยบอกว่าให้เอาศูนย์ใส่เพราะว่าแม่แม่ท่านเสียไปแล้ว
แม่นค่ะ
เออ ก็ก็ประมาณนั้นนะครับ พอพอดีงวดนี้ผมมาฝันฝันเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม ฝันสดๆหอนเลยครับเมื่อคืน ฝันผมฝันเห็น เห็นย่ายย่ายตุ๋ยครับย่ายตุ๋ยคือแม่ของ ป้าต้อย ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพิ่นมานั่งอยู่เทิงเฮียนแล้วก็ย่าย ป้าต้อยนี่ไปนั่งนั่งลกผมงอกให้เพิ่น
ถอนงอก
เออนั่งลกผมงอกผมที่นี่ผมก็ก็คุยกับเพิ่นแต่ว่า คุยกันยาวเติบอยู่ คือคือจังเพิ่นเป็น อ่าคนปกติแต่ว่าก็ฮู้ว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่เด้
ย้านบ่
ก็ก็เป็นตื่นๆแต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าย้านแฮงเป็นตื่นๆแน่ อ่าก็คุยกันหลายอย่างหลายแนวนะครับที่นี่ ก็ถามถึงอ่า พ่อใหญ่นำล่ะพ่อใหญ่คือผัวผัวของยายตุ๋ยนำที่เพิ่นก็คือพ่อเฒ่าผมนะครับเพิ่นตายตายไปโดนแล้ว ก็ถามข่าว ก็เพิ่นก็ว่าเห็นกันอยู่ นะครับ
เห็นกันอยู่
ก็คุยกับเล่าไป โดนเติบ อ่าสำหรับฝันเห็นยายนี่บ้านเลขที่ผมก็สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดหมู่เก้านะครับ
แต่ว่าตายก็เอาศูนย์ใส่
อ่าเล่าตายนี่อายุแปดสิบหกปี
อืมหกสิบแปด
เออหกหกสิบแปดปีเนาะ
หกสิบแปดปีค่ะท่านผู้ชมคุณยายที่เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ
อืมอืม อืม
วันที่สี่ตุลาสองห้าหก หกเจ็ด
เออหกเจ็ดปีเฮ้ยหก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 
อุ้ยหกหก
ก็ตายปีกว่าเหรอ
สี่ตุลาคมสองห้าหกหกค่ะท่านผู้ชม
ครับ แล้วทีนี้ ก็คุยกันกับเล่าคณะคณะที่คุยกันกับเล่าอยู่นี่ก็มีก็ ในความฝันครับก็มีคนมาเอิ้น ฟังเบิ่งเสียงคล้ายๆคล้ายๆพอลุงป้อม มาเอิ้นเวียน เวียนนะ
โอ้มาเอิ้นชื่อเลย
ผมก็ผมก็เงียงหูฟังอยู่ เพราะว่าผู้ใดมาเอิ้นผมผมก็เลยย่างจากเทิงเฮียนลงมา เทิงเฮียนก็คือบนบ้านนะครับเดินจากข้างบนบ้านลงมาลงมาข้างล่าง แล้วก็มาโผล่หน้าเบิ่งเห็นพ่อลุงป้อม เพิ่นยืนอยู่หน้าประตูบ้านผมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเข้าไปในบ้านผมบ่ได้
เพิ่นบ่ได้เข้าไป
บ่บ่บ่ได้เข้าเข้าไปบ่ได้ ผมก็เอิ้นเพิ่นเข้าไปในบ้านเพิ่นก็ว่า พ่อลุงเข้าไปบ่ได้ดอกท้าวนะพ่อลุง คุยกันอยู่ข้างนอกก็ได้ดอกนะ ผมก็เลยยืนคุยกับพ่อลุง ทั้งที่ผมอยากให้เพิ่นเข้าไปนั่งในบ้านไปกินน้ำกินทาก่อนนะครับ อยากอยากเชิญพ่อลุงพ่อลุงป้อมเข้าไปไปกินน้ำ ในบ้านก่อน เพราะว่า นานๆจังสิเห็นเพิ่นจังซี่นะ นั่นนั่นคือในความฝันผมเนาะ ที่นี่ เพิ่นกับเพิ่นว่าบ่เข้าไปบ่เป็นหยังหรอกท้าวนะเพิ่นว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อลุงจะอยู่ข้างนอกนี่แหละคุยอันนี้ผมก็จะบอกภาษากลางปนภาษาอีสานน้ำเพื่อให้ เอฟ ซี ทางภาคกลางได้เข้าใจนั่นเนาะครับ
พ่อลุงสิอยู่ข้างนอกนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ
เออ พ่อลุงไม่เข้าไปข้างในหรอกพ่อลุงจะอยู่ข้างนอกนี่แหละนะ ผมก็เลยเอาผมก็เลยตามใจเพิ่น ผมก็เลยถามว่า พ่อลุงป้อมมาใดเนาะครับ ก็เลยถาม พ่อลุงสิมาบอกโตไปเอาโชค นะเอ้า ไปเอาโชคอันไหนพ่อลุง เออไปโลดให้โตไปเด้อพ่อนะไป ไปต้นไม้นั่นล่ะนะเอาต้นไม้ต้นไม้ใส่นี่ บ่ฮู้มึงไปเฮียนโลดพ่อนะไปเอาต้นอยู่ต้นไม้พ่อนะ ผมเลยถึงบางอ้อครับต้นไม้ตะกี้มันมีต้นมะขามเนาะครับแต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
อืมต้นมะขามมันโล้นแล้ว
ต้นมะขามโคนแล้วต้นมะขามไอ้ตาป้อมโคนแล้ว แล้วที่นี่มันเหลือต้นมะกำ ต้นมะกำก็คือนี่แหละครับต้นมะกำตาแดง ซึ่งเป็นต้นมะกำที่ผมเคยมาขอโชคขอลาภขอกับพ่อลุงป้อมที่เพิ่นสิงสถิตนะสถ อ่าอยู่อยู่อยู่ต้นมะกำกับต้นมะขามนี่นะครับ เพิ่นเคยให้โชคสิบสองงวดติดๆเลยครับ
แม่นค่ะ
ผมก็บ่ได้ มาขออีก ทิมช่วงโดนแล้วเนาะยายต่อย
โอ้ยโดนเป็นปี
เป็นบ่บ่ถึงปีแต่ว่าก็หลายงวด
เออมัน
ที่ที่บ่ได้มามาขอเลขนำเพิ่น
โดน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 แรง
มาขอยามใดให้เลขเข้ายามนั้นครับท่านผู้ชม บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีกับเลขขึ้นอยู่ต้น ต้นมะกำ ต้นมะกำตาแดงภาษาอีสานเขาเรียก ต้นมะอีลำ นะครับ นี่นะครับคือที่มาที่ไปวันนี้ที่ผมพาป้าต่อยกับน้องน้ำมาถ่าย
เออเพิ่นว่ามาเอา
เพิ่นบอกให้มาเอาโชค
โชค
อืมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้โชคอันไหนล่ะ
บ่แน่เด้โค้งสุดท้าย
เออ
บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว
นะครับ
หือ
เสียงนะครับเมื่อกี้
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียม
แล้วทีนี้อ่าป้าต้อย เดี๋ยว เอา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 กล้องถูกมาเดี๋ยวสิเสียงไทย นะครับ เพิ่นให้มาเอาโชคอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิเสียงไทยนะครับเอาเอากล้องถูกเอาไว้ เปิดจังไดล่ะเยอะไป เปิดได้แล้ว สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยพ่อลุงป้อมพร้อมทั้ง พร้อมทั้งในตั้ม และ ยายศรี มื้อนี้ ร้อนเลยเด้ มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต้อยและน้องน้ำก็ มากสิมาสักการะกราบไหว้ขอโชคขอลาภนำพ่อลุงป้อม ขอให้พ่อลุงป้อมหยิบธูปมาให้หลานเด้อว่าสิให้โชคให้ลาภให้เลขตัวใดก็ให้พ่อลุงหยิบออกมาเลย ถ่ายแล้ววันที่หนึ่งของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่แหละพ่อลุงหยิบออกมาเลยเด้อพ่อลุงเอ้ยสาธุ ตกใส่จาน เอานี่เลย เอาตัวนี้ในจาน หยิบใส่จานให้แล้ว นี่นะครับ
ลมนะคะท่านผู้ชมลม ลมมาก
นี่คือ พอลุงป้อมเพิ่นหยิบใส่จานให้แล้วนะครับ
ว่าลมแห้งมื้อนี้
จุดธูปอีกก่อน แต่ผมเห็นฝันเห็นยายตุ้ยนั่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขเลยครับแต่ว่า เอ่อก็บอกอายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะหกสิบแปดปี
แม่น
แล้วก็บ้านเลขที่ผมก็สิบเจ็ด หมู่เก้า บ่แน่เลขอาจสิเข้าคือจังผมฝันเห็นแม่ผมที่งวด งวดที่แล้วนะครับ เข้าฮอดบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้ามันออกสองศูนย์เก้าก็ถือว่าเข้าสองโตนะครับผิดแต้มเดียว ถือสามโต แล้วก็เพิ่นเพิ่นมาหยิบฉลากให้สองเก้าให้ต้อยบอกให้เอาศูนย์ใส่ก็เป็น สองศูนย์เก้า สองเก้า ศูนย์ แต่งวดนี้ผมฝันเห็นเห็นเห็นแม่ยายนะครับ อ่ะก็ลองเบิ่งเดี๋ยวเริ่มทำพิธีเลยนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระ แม่นางธรณีพระเป็นพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทานเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้พร้อมด้วยพ่อลุงป้อม ยายศรี และนายต่ำมื้อนี้ ทีมงานช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้นและน้องน้ำ Channel ก็ได้มาสักการะกราบไหว้ ขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปให้ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอคอย โชคลาภที่สิ ทางทีมงานสิหาไปฝากไปตอนเพิ่น มื้อนี้วันนี้ ลูกหลานก็ได้มาตามคำบอกของพ่อลุงป้อมที่ไปเข้าฝันว่าให้มาเอาโชคเอาลาภ ก็คงสิเป็นโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเด้อพ่อลุงเอ้ยของงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามโตตรงๆเด้อพ่อลุงเอ้ยสาธุสาธุสาธุ
เออ สามตัวตรงๆเลยเด้อ
อาจจะปักยากหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีดินปักใส่กาบใหม่พอดีเลยนะครับ สาธุ เดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีนะครับ เซียมซีไม่ครบ สาธุสามตัวเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมเลย หมายแรก
หมายแรก
หมายแรกนะคะท่านผู้ชมหมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
หมายเลขหนึ่ง
หนึ่งนะคะท่านผู้ชมหมายเลข
เพื่อนกัน อืม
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 เยี่ยมเลย ไม้ที่สองนะคะท่านผู้ชม
ไม้ที่สอง
หมายเลขสี่ค่ะหนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม
หนึ่งสี่
เอา เลขถูกขึ้นหันมาเลย
ไม้สุดท้าย
ไม้ที่สาม หมายเลข
หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง หรือว่าหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ด
สี่เจ็ด นะคะ ค่ะก็ตามนั้นนะคะเลขเซียมซีหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะคะ
หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน หนึ่งสี่เจ็ด ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
เลขธูปคือหัน
พิมพ์ขยายได้
เอาคือมันมาพี่เอา
ไปทางแม่น
เอาเห็น เลขเลข เห็นเลขเกียรติกับเลข เลขเกียรติตัวหนึ่งแล้วตัวแรกเห็นไหมทางนั่งน้ำ
แม่น
เลขธูปหันไปทางมาวินค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็ตัวที่สอง ตัวที่สองยังไม่ไหม้นะครับเห็นแต่หัวผมว่า ถามาเลขสี่นี่ตรงกับเลขเซียมซี่เลย ถ้ามาเลขสี่ตรงกับเลขเซียมซีแต่เห็นเป็นหัวแหลมๆ
เลขเซียมซีหนึ่งสี่
ค่ะ
นิดๆ
จะสั่นรอเลขธูปก่อนนะคะ
แต่ สีผ้าลูบแป้งนะครับเดี๋ยวผมจะลูบแป้งเบิ่งเลข
ลูก ลูกแปลงเลยสั่นเนาะค่ะ
ให้มาวินเพิ่นลูบแป้ง
อืมนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม ลูกแปลงเลยเพราะว่า
ระหว่างรอเลขธูป
ระวังรอเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
มาทางนี้ก็ได้
ทูบไปทางไหน
แต่ว่า มาตะรูปยากเลย
อืม
เห็นเลขเกียรติแล้วขึ้นนี่เห็นไหม นี่หนึ่ง เกียรติเห็นไหม เห็นเลขเกียรติขึ้น
อืม
เห็นเจ็ดกับหนึ่งนะครับ เห็นป่ะเยอะต่อย
อืม
ตรงนี้เป็นเจ็ด
แม่นอยู่แต่ว่า
อันนี้เป็นหนึ่งแต่ว่านี่นี่
ความความรู้เข้าตามันต้องมันต้องไปเบิ่งทางนั้น
นี่เป็นแปด แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวจังไปส่อง
เพิ่นให้แล้วนะครับแปดหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวเอากล้องไปเบิ่งเลยซั้นน่ะ บ่ทันได้ลูบแป้งว่าสิลูบแป้งมันเห็น
เอ้า ที่ต่อยเลขสี่หรือตัวที่สอง ตัวแรกเลขเจ็ดตัวที่สองเลขสี่
หนึ่ง เจ็ดสี่
ถือว่าตรงกับเลขเซียมซี่เด้เซียมซี่ได้หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ด
แมน
บ่ซั้นก็เอากล้องไปส่องเบิ่งหม้องลูบแป้งระหว่างรอเลขธูปเนาะค่ะ
อ่ะ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูดูที่ต้นต้นมะกำเมื่อกี้ผมเห็นเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งเป็นแปดเดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆเอากล่องมาซูมแล้วมันสิขึ้นเป็นตัวใดมันสิเปลี่ยนบ่ครับเลขไปนะครับ
เห็นอยู่
ไปนะครับ เห็นมั้งนะ ไอ้ต่อยเห็นปะ
นี่หนึ่ง
นี่นะครับ นี่เห็นมั้ยเจ๊ต่อยเบิ้งอยู่กล่องเห็นมั้ย เห็นเลขเจ็ดชัดปะนี่เจ็ดนี่หนึ่ง ขึ้นมานี่เป็นแปด
นี่เดี๋ยวเอาเอาเงยขึ้นมันกันนะ นี่ นี่หนึ่งแปดเจ็ด
อืม
เบิ่งจั่งซี้แค่
อืม
นี่นะน้อง เออเออเอาขึ้นจั่งซั้นเลยนี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่แปดนี่เจ็ด
อืม
อืมตรงแค่เลยกัน
เห็นไหมครับท่านผู้ชม หนึ่งแปดเจ็ดหรือ หนึ่งสี่เจ็ด ตามนั้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ตามนั้น
นะครับ ไป
ค่ะ
เดี๋ยวไปดู
ชมเนาะ
ดูเลขทูปนะครับ
ตามนั้นค่ะ
เลขทูปนะครับ
ต้องให้เจ้าเมือง เสือเนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
เพิ่นอยากเมืองโดนๆเนาะค่ะ
เดี๋ยวไปเป็นของสีรูปแป้งค่ะคือทาง
เลขทูป ได้เจ็ดสี่หก
ค่ะเนาะ แต่ว่าเลขอยู่ข้างต้นไม้นี่ค่ะ
น่าจะเป็นเลขหกนะครับตัวสุดท้ายกำลังไหม้ใกล้จะหมด
มีหกมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดนะคะ หนึ่ง
นะคะเห็นเป็นตัวไหนก็ตามนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ
บ่ได้รูปด้วยค่ะเลขขึ้นเอง
ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่ง
เอาตามนั้นนะครับตัวตัวที่
เลข
เลขขึ้นเองนะคะท่านผู้ชม
สามนี่เป็นเลขหกแล้ว
สิลูบแป้งแต่บ่ได้ลูบเห็นตัวเลขโผล่เลยค่ะท่านผู้ช เห็นตัวเลขโผล่เลยนะคะเดี๋ยวจะส่องให้ดู
แต่ว่าแต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็
เจ็ดสี่หกนะครับเลขทูปโอเคนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูเลขธูปนะคะเลขธูปไหม้หมดแล้ว เลขธูปไหม้เบิดแล้วนะจ๊ะ
ก็เลขตรงนี้จะมี เป็นเลขขึ้นเลขเพิ่นเขียนอยู่หมองปูนี่ครับ
เลขโค
หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขธูป
หกหนึ่งศูนย์เจ็ด
ของงวดวันที่
นะครับ
สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะท่านผู้ชม เลขธูปหรือเลขธูปที่ได้เจ็ดสี่หกค่ะ หรือว่าเจ็ดสี่เก้าก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตามนั้นเลย เจ็ดสี่หกหรือว่าเจ็ดสี่เก้านะคะกล่องกับคือบริษัทจะเผื่อ บริษัทอีดี
อืมตัวนี้
แต่ว่าพอลงปลอมแล้วว่าคล้ายๆก็ว่า เราบอกว่าอยากได้อยากได้ผ้าได้เสียพะนะไอ้ต่อย
เดี๋ยวเสียได้ค่ะ
เออ พยายามพอลุง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ซื้อเสียผ้าไปฝากน้ำไม่ได้พะนะ
มีหนึ่งมีแปดมีเจ็ด
เพิ่นว่าอยากได้อยากได้เสื้อ
มัน เออ เออคือมันเพิ่นอยากได้ผ้าผ้าเจ็ดสีมาผูกต้นนี่บ่
อืม
กับกะกับก็ต้องซื้อเสียผ้าไปไปบังสกุลให้เพิ่นนำเนาะประมาณนั้นบ่คือจังได
ก็ตามนั้นเอาเอาสิว่าแตะเลขเขา
แม่นซื้อเสื้อผ้าไปวัดว่าแต่เลขเข้า
อืม
ขอให้เลขเขางวดนี้ซะซะ
อืม
เนาะ
แม่น
ไปซื้อผ้าผ้าเจ็ดสีมาทำ
ว่าซั่นเพิ่นบ่แน่เพิ่นอาจสิให้เขาก็ได้เพราะว่าเพิ่นอาจสิได้เพิ่นอาจสิอยากได้เสื้อผ้าคือจั่งเพิ่นว่าจั่งซี้
มาผูกให้เพิ่น เออ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็
นี่เนาะค่ะมีหนึ่งมีแปดมีเจ็ด
อาจจะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด
นำผ้าเกล็ดสีมาผูกให้ที่ต้นมะกำด้วยนะครับ
ค่ะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะตามนี้นะคะกับต้นมะกำตาแดงนะคะท่านผู้ชม วันนี้
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนะคะเนาะ
ทางช่องแม่น้ำนะคะแล้วก็
ว่าเลขธูปมาจุดขอกับแม่ป้อม
ทีมงานนะคะมาวิน
แม่ป้อม
เดี๋ยว
Channel
ผมจะเอา
นะคะก็
ตั้งให้ เอฟ ซี ได้ดูอย่างนั้นดิ
ได้ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม ถูก
ลอง
เลขเซียม
อะไรคือบ่ชัด
ลองพิจารณาดูว่าเห็น
ซีได้ หนึ่งสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมหรือ
นี่เนาะค่ะ
เห็นเป็นตัวไหนนะครับ
ว่าหนึ่งสี่เจ็ด เลขธูปได้เจ็ดสี่หกนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นี่ครับ
ก็ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ทีมงานเห็นเป็น
พิจารณา กันเอาเนาะค่ะเลขต้น
เจ็ดหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ
มะกำเนาะค่ะท่านผู้ชมที่ส่องให้ดูก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณา
อุ้ย มีเสียงอย่าง
มีหนึ่ง
ลมแรงมากนะคะวันนี้
มีหนึ่ง
โอ้ลมบ่เศร้าเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีแปด
ถ้าอยู่เขาบ่เขาว่ามีฝนเลยค่ะเขาว่าจะมี
มีเจ็ด
อืม
ฝนนะคะ
ค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เนาะ
เลขธูปนะคะเจ็ดสี่หก เลขธูปเลขธูป
ตามนั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ต้นมะขาม
ก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับพร้อมเลยล่าพอลุงป้อมแย่สีแม่ตั้มไปแล้ว
โพ
ก็ขอให้การมาขอโชคขอลาภมื้อนี้ ให้ได้สามตัวตรงๆปังๆของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ค่ะท่านผู้ชม ก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะท่านผู้ชม
พอลุงเอ้ย ปังๆเด้อ
ต้นมะก่ำตาแดงนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ให้ดังเปลี่ยงปางไปทั่วโลก
กับ
โหเด้อพอลุงป้อมไว้
ความเป็นไปเป็นมาอย่างจังไดเนาะค่ะที่ได้มาโค้งสุดท้ายของคืนนี้เนาะค่ะช่องมาวินก็ได้เล่าได้พูดให้ฟังหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขก็ได้แล้วได้ดูได้รับชมกัน
ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ
ทุกๆท่านแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ท้ายคลิปนี้
มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel และทีมงานนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อต้องแหลกคนเดิมบ่าวแพ็ก Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เพลงนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
กะบ่มีหยังสิ อ่า บอกสิเว้าสิมอบให้นอกจากคำว่าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีสุขภาพัร่างกายที่
สวัสดีคร บ